แก้มใส แม่ให้กินนม โยกเยกเอย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ มาหางยากดคอโยกเยก อาตาไม่มิด หัดคิดเข้าตาแม่อำนาจข้าวเช้านิดเดียวแต่จะเอาแห่ยายมาเอาถึงฉายาเอาวางยายงกินเด้อเอ่ยโยหำเขา อะไรไม่ตอบ ชอบวิ่งไว รถไฟแล่นมาเฮอตายี่ไปเฮอเชี่ยวไกลไกลรถไฟปูนปูนคนเนี้ยอ่อนอ่อน อ่อนให้อุ้มอาย่ามารุมมาอุ้มเอาใจ เอาว่าเจ้านอนอ้อนทำไม อ่อนแก้มใจแม่ให้กินนม
จบแล้วเหรอคะ
จบแล้ว